จ๊ะเอมาแล้วครับพี่น้องครับผมลดราคาเลยเด้อครับเสียมฟันปลานะครับลดราคาแล้วครับจากราคานะครับ 1,590 บาทนะครับผมลดเหลือเพียงนะครับ990 บาทนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับผมทักแชททัก inbox ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเสียมเหล็กแมงกานิสนะครับผมยาวทั้งด้ามจริงๆนะครับผมด้ามจับนะครับผมนี่มองจับให้เป็นพลาสติกหุ้ม ย่างหนานะครับผมนุ่มพร้อมนะครับผมเวลาเขาใส่งานนี่มือบ่มีแตกนะครับขุดหนักๆได้นะครับผม ขุดสับเชาะได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยหน่อไผ่นะครับผมปลูกต้นไม้นะครับผมขุดฝังเสาขุด ไม้ล้อมนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับหรืองานก่อสร้างก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมมีบ่าให้เหยียบนะครับทุ่นแรงเบาแรงเรานะครับผมน้ำหนักนะครับผมตัวนี้เบามากครับผมผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับผู้ชายก็ใช้ดีนะครับผมน้ำหนัก2 กิโลครึ่งนะครับผมนี่ เป็นเหล็กแมงกานิสทั้งด้ามนะครับเคลือบสีด้วยสี powder coat นะครับผมอบแห้งให้อย่างดี สนิมไม่กัดไม่กินนะครับผมอายุใช้งานเนี่ย ยันลูกบวชครับผม ยันลูกของลูกบวชเลยนะครับผมซื้อไปหนึ่งครั้งสุดคุ้มนะครับผมลดราคาแล้วนะครับผม990 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับผมดูฟันของเขานะครับผมเห็นไหมครับคมนะครับผมเป็นฟันด้ามปวกนะครับเป็นฟันของปวกนะครับผมข้างๆเป็น ฟันปลานะครับผมเวลาเจอรากไม้กิ่งไม้นะครับผมสามารถสับได้เลื่อยได้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมสามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปหรือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ